วันนี้เราจะไปกินของทะเลกัน ตาใจทองจะพาไปกิน
กุ้งแช่น้ำปลา พอยังแม่ โลนึงได้ยัง
ต้มยำได้ไหมล่ะ เอาไปต้มยำไหมเอาไปเลยแกบอกเอาไปเลยเอาปูด้วยไหม
อืมเอาแต่กุ้งอย่างนี้ปู
นี่ฉันเอานี่ให้ฉันสองกระปุก เธอเอาหมึกนี้ไหม
อืมเอาหนวดมันเนี่ย
จริงๆเอาหมึกไปยำอร่อยนะ ยำปลาหมึก
แกจะไปย่างไม่ใช่เหรอ
เออเอาไปย่างก็ได้
นี่นี่ก็ย่างได้นี่
แต่ย่างสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้นี่นี่
ไหน
นี่มันเป็นหมึกไข่
ไหนอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ
เอาหกห้าเนี่ยสักสองตัวเอาไปย่างนะ
ตัวใหญ่มาก ปลาสดๆ ถ้ามันตัวใหญ่ก็สองก็พอ
อ่าพอแล้วพอแล้ว สองตัวพอ
อันนี้เท่าไหร่นั่น หกสิบห้าร้อยสามสิบ เป็นปะ เอาอีกบ่
เอาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เอาไปเอาอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง ให้ได้สักสองโลอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาพอกับตาที่ท่องมาทำพาลอยอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ตาที่ท่องที่เฮ็ด มื้อนี้ตาที่ท่องที่มาแจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเด้อสูตรเด็ด สูตรเด็ดรสเด็ด สูตรเด็ดรสเด็ดของแซ่บ มาดูวิธีทำครับ พอดี ไหนโอ้ไก่ทองก็ทำเป็นอยู่แค่ขันมะนาวเนาะ ก็ได้หน่อยแท้ ก็มี
นี่เราจะทานข้าวนอกบ้านกัน
มีเสียงนกด้วย
วันนี้เราจะมาทำ แจกสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ สูตรที่แบบอร่อยสุดๆ
อร่อยเวอร์ มาดูกันครับตาทองจะทำสูตร น้ำจิ้มซีฟู้ด อันดับแรกนะครับ ใส่พริกลงไปพริกที่เราเตรียมไว้ ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็จะมีรากผักชีด้วยนะครับ มีพริกมีกระเทียมมีรากผักชีเราจะใช้ปั่นเลยนะครับ ตำคงใช้เวลาประมาณสามวันไม่ไหวปั่นเอาแป๊บเดียว จะนานเกินไปปั่นเลย โอเค น้ำตาล น้ำหวานนะครับน้ำหวาน จะเป็นน้ำน้ำตาลเชื่อมที่เราไปต้มแล้ว แต่จะทองจะใส่อยู่สามทัพพีนะครับ ถ้ากลัวหวานน้อยก็สี่ทัพพีเลยก็ได้ รสชาติมันจะได้เข้มข้นขึ้น สี่ทัพพีไปเลย โอเค ต่อมาก็จะเป็นน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวคั้น อันนี้จะใส่อยู่ สามนะครับจะน้อยกว่าน้ำตาลอยู่ทัพพีหนึ่งใส่สามทัพพีไปเลย น้ำปลาน้ำปลาจะอยู่ที่สองทัพพีนะครับ เรียบร้อยก็ปั่นครับทีนี้ เทใส่ถ้วยแก้ว อือหือเสร็จแล้วนะครับ ออกมาเดี๋ยวตาเดี๋ยวตาจะทองจะชิมดูก่อน
ลงไปก่อนบ่
อืมเนี่ยครับสูตรนี้เลย ตามนี้เลยนะครับเวลาทำก็ทำตามที่สูตรที่อยู่ในคลิปนี่แหละครับ โอเคเดี๋ยวไปย่างปลาหมึกกัน สุกแล้วไปเกลือ โอ้หมึกใหญ่หมึกใหญ่ จัดระเบียบก่อน มาย่างกันครับ ต่อเลย อ่าปลาหมึกเราได้ที่แล้วสุกแล้วนะครับ หั่นกันดีกว่า อืม เยี่ยมมาก หมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ด สวยงาม พอดีคำเยี่ยมมาก จานครับ สวยงามสวยงาม น้ำจิ้มซีฟู้ด รสเด็ดสูตรตาชัยทอง สุดยอดครับวันนี้ กับกุ้ง ไม่ได้ทำกุ้งแช่ปลาแต่ไม่แช่แล้วครับจะจิ้มเลย แล้วก็หมึกครับ หมึก รสเด็ด แซ่บๆวันนี้ ยั่วๆพี่น้องก่อน เล่นเลยนะครับ กุ้งแล้วก็น้ำจิ้ม กระเทียมสักหัว ตัวกุ้งครับใส่ปิ้งเลย อืม ทีละสองไปเลย อืม อร่อย อร่อยอีหลี เข้ากันจริงเลย น้ำจิ้ม เปรี้ยวเผ็ดหวาน มีสามรส กุ้งสดๆแล้วก็มะระขมๆ เดี๋ยวตาทองจะลองหมึกบ้าง ทั้งหนวดเลย หมึกขึ้นจากเตาใหม่ๆ อืม กรอบ เปรี้ยวอร่อยมาก กับกระเทียมพอดี เบิ้ล ชอบเบิ้ล สดมึงดิเนาะ อ่า แซ่บ แซ่บอีหลี สะระแหน่ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ การทำสูตร น้ำจิ้ม รสเด็ดซีฟู้ดรสเด็ด ของตาชัยทอง จะข้นมากเลย อร่อยหมดครับไม่ว่าจะเป็นหมึกไม่ว่าจะเป็นกุ้ง รสเนี้ยยิ่งถ้าไปกินข้างทะเลนะ จะได้บรรยากาศ อีกสักคำเด้อ ก่อนจะลาพี่น้องไป แซ่บ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ตาชัยทองด้วยนะครับสวัสดีครับ